สุดโรแมนติก ไป่ ทาคนคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานที่กรุงโซล ทำเอาแฟนคลับฟินไปตามๆกัน หลังจากที่นักแสดงและนายแบบชื่อดังชาวเมียนมา ไป่ ทาคนได้คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ในเพจ Facebook ปาอิงทาคนได้โพสต์คลิปขณะที่กำลังยืนคุยอยู่กับแฟนสาว คือลินเมียผิวที่ริมแม่น้ำฮัน ในกรุงโซลประเทศเกาหลีพร้อมกับได้คุกเข่าขอแต่งงานด้วยแหวนเพชรเม็ดเป้ง หลังจากที่ทั้งคู่คบกันมานานหลายปี เพจดังกล่าวโพสต์คลิปนาทีสำคัญพร้อมเขียนข้อความว่า She said yes ท่ามกลางบรรยากาศการขอแต่งงานเต็มไปด้วยความโรแมนติก ปาอิงทาคนเกิดเมื่อปี 1996 ที่เกาะสองภูมิภาคตะนาวศรีประเทศเมียนมาโดยมีพ่อชื่อทันโมเอะและภรรยาชื่อ คินคิว เขาเติบโตที่คามาอุกิเขาเป็นบุตรคนที่ 4 จากพี่น้องทั้งหมด 6 คน มีพี่ชาย 1 คน พี่สาว 2 คน และน้องชาย 2 คน เขาจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานหมายเลข 1 คามาอุกิในปี 2014 เขาย้ายไปที่เมืองย่างกุ้งเพื่อเป็นนายแบบ ในปี 2017 เขาเริ่มเรียนจิตวิทยาที่มหาวิทยาลัยการศึกษาทางไกล เมืองย่างกุ้ง เขาเข้าร่วมการฝึกอบรมนายแบบกับจอห์นแอลวินในปี 2014 ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เข้ารับการฝึกอบรมมืออาชีพด้านนายแบบและแคทวอล์ก เขาเริ่มต้นอาชีพในวงการบันเทิงในฐานะนายแบบเดินแบบในสังกัดจอห์นแอลวิน สตาร์โมเดลอินเตอร์เนชั่นแนลโมเดลลิ่งเอเจนซี่ซึ่งมีงานโฆษณาและงานเดินแบบมากมาย จากนั้นก็มีข้อเสนอให้ลงโฆษณาทางทีวีและดีวีดี เขาปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอมากมายและเป็นนายแบบบนปก นิตยสารการทำงานหนักของเขาในฐานะนายแบบและการแสดงโฆษณาเป็นที่สังเกตของวงการภาพยนตร์ และในไม่ช้าก็มีข้อเสนอให้ลงเล่นภาพยนตร์ตามมาในปี 2559 เขาเดินทางไปอินโดนีเซียเพื่อเข้าร่วมอาเซียน Celebrity Explore Quest มาเลเซีย 2016 ACEQM ร่วมกับนันซูยาติโซในฐานะตัวแทนจากเมียนมา ซึ่งจัดขึ้นร่วมกับดาราดังและนางแบบจากประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาแสดงร่วมกันในการเต้นรำยูชเวโยและดอโมเอะในงานนี้ เขาโด่งดังในปี 2560 และได้เป็นนักแสดงเขาได้แสดงครั้งแรกในบทบาทนำในภาพยนตร์เรื่อง Midnight Traveler ร่วมกับนางคินซายา จากนั้นเขาก็ได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์ดราม่าเรื่อง Bad Boy 2 Angel of Bad Boy ซึ่งเขาเล่นเป็นตัวละครหลัก ในปี 2018 เขาได้แสดงเป็นพระเอกในภาพยนตร์แอคชั่นสยองขวัญเรื่อง ทาแมนเคีย แวไทเกอร์ ร่วมกับแองเจิลละมุง ในเดือนมีนาคม 2019 มีการประกาศว่าเขาได้รับเลือกให้รับบทเป็นพระเอกในซีรีส์ดราม่าสารคดีเรื่องค่ายี่ THW คาอุกคิอุง Traveler Note ร่วมกับตินซ่าวินคิออในเดือนเมษายน 2019 เขาได้รับเลือกให้แสดงในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Too Bound to Lare เขาคือใคร ในปี 2019 เขากลายเป็นคนดังในประเทศไทย ซึ่งถือเป็นกรณีหายากที่คนดังจากเมียนมาจะมีชื่อเสียงในประเทศ เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2019 เขาได้จัดงานแฟนมีตติ้งครั้งยิ่งใหญ่ในกรุงเทพมหานคร ประเทศไทย ซึ่งมีแฟนๆ มารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก เขาปรากฏตัวในโฆษณาและละครโทรทัศน์ในประเทศไทย เขาเป็นทูตของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2019 เขาได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตการท่องเที่ยวเมียนมาประจำประเทศไทยโดยสมาคมการตลาดการ เที่ยวเมียนมาร่วมกับสหพันธ์การท่องเที่ยวเมียนมา เขาได้รับเลือกเป็นอันดับที่ 10 ในรายชื่อ 100 ใบหน้าหล่อที่สุดแห่งปี 2020 โดย TC Candler ในปี 2020 เขาได้รับเลือกให้แสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง The Clock Red Wall ที่กำลังจะเข้าฉายเร็วๆนี้ ซึ่งกำกับโดยลีกไลด้าผู้กำกับชาวกัมพูชา ในเดือนธันวาคม 2021 ไป่ ทาคนได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับที่ 1 ในรายชื่อ 100 ใบหน้าหล่อที่สุดแห่งปี 2021 ที่จัดทำโดย TC Candler